อาจารย์ผมทำไม่เป็นผมไม่เคยทำอะไรเงี้ยมันน่าจะยากหน่อย ไม่ยิ้มให้ดูหน่อยเหรอจ๊ะ
ฮะ
แล้วก็อยากเห็น ชื่ออะไรเนี่ย
ชื่อซิน
ซินเวีย
ทำไมอันนี้ทำไมมองตรงโน้นอ่ะ
ก็มองหน้าเองไง
รอทำไมหน้าข้าไปอยู่ในนั้นน่ะ แบบ
อยู่เอ้ยไม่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 
กล้องกับจออยู่คนละทางเหรอ
หน้าเองก็อยู่ตรงนี้ด้วยนะอีกตรงนึง อยู่ตรงเนี้ย
รอ อ่า
เองไม่รู้ครึ่งว่าขอถามตรง
คาวามิ อืมไม่ค่ะคนไทยแท้
ๆจมูกโด่งจังวะ จมูกโด่งกว่ากูอีกแน่ๆฮะขนาดกูรู้ครึ่ง
เอ้าแม่ให้มา
ผมชื่อโปร
ทำมาทำมา
ทำมาเหรอทำกี่โมงไม่ใช่อันนี้เดิมๆเลยเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยจริงก็ดูออกอ่ะ
ดูออกดิ
ชอบมีคนทักจมูกมาหรือเปล่า
ผมรู้นะว่าเดิมๆมา เพราะอะไรรู้ไหมเองอาจจะไม่สังเกตไปเองเห็นตรงนี้ไหมมันนูนๆออกมาเห็นปะ
ใช่ใช่ อ๋อมันมีหามตัวนี้
ใช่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 ถ้าแบบว่าทำมามันจะไม่มี มันจะเรียบไปเลย
อืมอุ้ย
เนี่ยของผมก็มีเหมือนกันใช่ไหมของ
อันนี้เองชื่ออะไรอ่ะ
ผมก็นูนเหมือนกันนะเดี๋ยวให้ดู นะนูนเหมือนกัน
อ๋อ
มันเลยดูออกไง
อ
ผมชื่อโปรเจกต์ครับ
ืม อ๋อทำไมใส่เสื้อธงชาติด้วยอ่ะ คืออะไรอ่ะไม่รู้จัก
ไม่ใช่หัวนมนะไม่ใช่หัวนมอ่าร้าน
<laughs> อ๋อนึกว่าเป็นนักกีฬาหรืออะไรเห็นใส่เสื้อทีมธงชาติ ทำไมทำอย่างนั้นน่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าจะทำเสื้อขาถ้าทำเสื้อขายอยู่
อ๋อ
ดีปะ แต่กลัว
ดีดีดี
ไม่มีคนซื้อเลยไม่ทำ ไม่ผมเป็นสตรีมเมอร์ไงกลัวแบบเขาไม่ซื้อของสตรีมเมอร์อะไรอย่างเงี้ย
เอ้า อ
ตอนนี้ยังไม่ดังแต่ถ้าแบบดังอาจจะมีคนซื้ออยู่สักตัวสองตัว
ื ม
แต่ตอนนี้กลัวทำแล้วแม่งแบบใส่ได้ใส่เองไงแต่ใส่เองก็ดี
อ๋อส stream อะไรอ่ะสตรีมเมอร์
นั่งคุยกับแกนี่ไง stream แบบนั่งคุยไปเรื่อยๆคุยเล่นอ่ะเหมือนแบบถอดสมองอะไรเงี้ย
อ๋อ อ๋อ
แล้วซินเวียเนี่ยผมเรียกเองซินเวียได้ป่ะหรือว่าชื่อซินอ่ะ
เฮ้ยบอกไปแล้วเหรอว่าชื่อซิน
เองบอกว่าชื่อซิน
อ๋อชื่อซินเฉย
แล้วซินโสดไหมอ่ะ
ๆโสดโสด
ผมดูจากหน้าเองผมว่าหน้าเองน่าจะอยู่ประมาณปีหนึ่งป่ะ
เฮ้ยโคนแม่นอ่ะใช่
เพราะทำไมรู้ไหม
รู้ได้ไงอ่ะ
การที่แบบ
ไม่
ใครใครครับ
ฮะ
ใครอะข้างๆอะ
อ๋อเพื่อนเพื่อน
อ๋อ
เห็นเนาะ
นึกว่าไม่ได้ยินแต่แบบว่าผมเห็นเนี่ยแบบเองพูดมาใช่ป่ะแต่สำเนียงไม่ใช่เองเลยอะ
ไม่ใช่เพื่อนนั่งดูอนิเมะอยู่ข้าง
อ่าไม่ก็คือแบบเมื่อกี้เขาบอกว่าอะอะไรอะแล้วแบบ กูนั่งฟังเสียงเสียงไม่ใช่นะคนละโทนเลย
ๆอ่าอ๋อ
ผมอยู่ปีสองนะครับแล้วซินแบบเป็นคนจังหวัดอะไรเนี่ย
อยู่ เป็น คนชลบุรีแต่ว่ามาเรียนที่กรุงเอ๊ะที่กรุงเทพไหมรังสิตอะมาเรียนที่รังสิตอะ
ตอนนี้ มอกรุงเทพเหรอ
หึเหมือนมอกรุงเทพเหรอ
รังสิตมอกรุงเทพนะ แต่ถ้าแบบมอกรุงเทพอะมรังสิต
ใช่แต่ว่าหมายถึงว่าเหมือนอยู่มอกรุงเทพเหรอ นี่อยู่ธรรมศาสตร์รังสิต
เรียนคณะอะไรเนี่ย
ให้ถ่ายให้ถ่ายอันนี้อยู่มอไหนอันนี้อยู่มอไหน
นิเทศ ราชภัฏมหาสารคามอะ ภาคอีสานภาคอีสาน
อ๋อ โอ้ย
เฮ้ยไม่ใช่มมสหลายคนจะคิดว่ามมสไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่เพื่อนนี่อยู่มมส มันแบบใกล้ๆกันไหม
ใกล้กันแต่ผมเรียนผมอยู่ในเมืองอะ
อืมเพื่อนเพื่อนเพื่อนเราอยู่มมส คนหนึ่ง
ผู้หญิง
ใช่ใช่
อ๋อเนอะผู้ชาย
เพื่อนสนิทเลย อืมไม่ใช่ไม่ใช่
แล้วเขาถามต่อเลยแล้วกันแล้วแบบเองเรียนคณะอะไรเนี่ย
ให้ถ่าย
บริหาร
ถ่ายว่านิเทศใช่ไหม
อืมผมทายบริหาร
ไม่ใช่
นิเทศก็ไม่น่าใช่
ไม่ใช่
น่าจะเป็นแบบว่า feel แบบ
ไม่ใช่
อ่า การบินปะ
อุ้ยไม่มีมาทอไม่มี
ธรรมศาสตร์มันมีคณะหนึ่งก็คือนิติศาสตร์อะ
อืมไม่ใช่ เรียนแบบ น่าจะคิดไม่ถึงอ่ะให้ทายว่าสายศิลป์หรือสายวิทย์
วิทย์
ใช่ใช่ เรียนวิทยาวิทยาวิทยาเคมี
วิทยาศาสตร์เหรอ
วิทยาศาสตร์เคมี
เดี๋ยวรู้ อะไรเอ
อันนี้อยู่คณะอะไร
อะไรเอาผมไม่ทายบ้างอะ
โห
ไอ้ยอย่างงี้ผมทายเหมือนกัน
วิทย์กีฬาอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่อ่ะผมตัดถอยให้ไม่ใช่ละไม่ใช่อ่า เรียกว่าอะไรวะวิศวะครูวิทย์กีฬาอะไรที่แบบไม่ใช่อ่ะ
เศรษฐศาสตร์อะ
ไม่ใช่
เอา ยอมยอมคณะอะไรคณะอะไร
รัฐศาสตร์รัฐศาสตร์
อุ้ย ก็ ก็ อ๋อเรียนรัฐศาสตร์
แล้วซินนี่โสดไหมเนี่ยขอถามตรง
เอาโสดจริง
ๆผมก็โสดเหมือนกันนะแล้วซินโสดมานานหรือยังเนี่ย
3 เดือนเพิ่งโดนแฟนบอกเลิกตอนขึ้นมหาลัยนี่แหละ
ขึ้นมหาลัยแล้วอย่าหลุดอย่าหลุดนะ
เขาหลุดไปก่อนแล้ว
เอ้ยไม่เป็นไร เดี๋ยว
ไม่เป็นไรน้อง
ผมก็ได้อย่างนั้นอ่ะเออไม่ใช่ใครพูดเหี้ยวะ
อ๋อ
ผมโสดมา4เดือนนะครับผมโสดมา4
ไม่เป็นไร
เดือนนะ
เอ้ยพอๆกันนี่เข้าเดือนที่สี่ละ
เออแต่หลายคนบอกว่าทำไมถึงเลิกกันนะผมก็เลยบอกว่าถ้าเขาดีผมจะคบเขาปะล่ะ
อ๋อ
ผมบอกว่าถ้าเขาดีผมก็คบอยู่ดิ หลายคนจะคิดว่าแบบเฮ้ยผู้หญิงผู้ชายต้องเป็นคนแบบต้องเป็นคนโดนเทฝ่ายเดียวไม่ใช่นะ
ไม่นะนี่โดนผู้ชายเทนะ
ผมก็เทเข้ามาเหมือนกัน
อุ้ย ใจร้ายอ่ะ
อืมพอใจแล้วก็เขาใจร้ายใส่ผมตอนเดือนกว่าเลยอะ
อืมคบนานปะคบนานปะ
คุยกัน2 เดือนคบกัน2 เดือนอะ
อืม
ไม่ตอนแรกอ่ะเดี๋ยวผมพูดอะไรให้ฟังกันหลายคนคือผมจะบอกว่าผมโสดมา3 ปีตอนแรกผมโสดมา3 ปีใช่ไหมแล้วปีที่แล้วเนี่ยเมื่อวันที่แล้ววันที่30มั้ง ผมแบบ เออนั่นแหละก็คือคบกับแฟนเก่าคนแรกตอนที่ผมโสดมา3 ปีใช่ไหมแล้วผมมีแฟนคนหนึ่งคบตอนปีสองพันเท่าไหร่วะปี2023แล้วก็ประมาณ2024เนี่ยก็เลิกกันวันไอเดือนสอง แล้วผมก็เลยโสดประมาณ3 เดือนแล้วก็เลยมีคนคุยใหม่ ก็เลยคุยกัน2 เดือนคบกันอีก2 เดือน ก็เลยเลิกกันเนี่ยเลยโสดมา4
อ
เดือน
ื
ตอนนี้ผมเลยพอแล้วไม่เอาละ
ม
อย่าเจ็บใจเว้ย
พอแล้วเนาะ
เจ็บใจจริงๆผม
นี่คบกับแฟนมา3 ปีอะแล้วก็เลิกก่อนขึ้นมหาลัย
แล้วทำไมอ่ะ
ไม่รู้ เขาบอกเป็นแฟนคนแรกเขาต้องไปเจอคนอื่นเยอะกว่านี้เจอแค่นี้ไม่ได้
มันเห็นแก่ตัวจังอะ
เนาะแต่ว่าไม่เป็นไร
แต่
นี่ชิวนี่ก็อยากเจอคนอื่นเหมือนกัน
รู้ป่ะแต่รู้ป่ะแต่รู้ป่ะ ถ้ามันแบบว่ามันเจอแล้วมันไม่ดีมันแบบโอ้ยรู้งี้แม่งคบกับคนนี้ดีกว่าวะน่าจะแบบไม่น่าทำเลยอ่ะ
เนาะ
อืมเองก็น่ารักกันเนี่ย
แต่เขาไม่กลับมาแล้วสงสัยดีกว่า อาจจะยังน่ารักไม่พอเขาเลยยังทิ้งอยู่
ผม ฮะ มึงน่ารักเนาะเอ้าไม่ใช่
ฮะ
ที่ <coughs> เดี๋ยวมืออาชีพกันมืออาชีพมืออาชีพกัน
โอเค
แล้ว
โอเคโอเค
แล้วเองมีสเปคที่ชอบไหมเนี่ยเอ้ยอย่ายิ้มไม่บ่อยดิ
อ๋อ <laughs> โอเคโอเค
แล้วซิมมีสเปคที่ชอบไหมครับ
ไม่
มืออาชีพกันมืออาชีพกันมืออาชีพกัน
ไม่มีไม่มี
แล้วอย่างไอ้เสื้อดำใส่สร้อยใส่หูฟัง
โอเค
ใส่แว่นแล้วก็แบบใส่หูฟังใส่นาฬิกาใส่แหวนอะไรอย่างเงี้ยใส่ริดแบนเนี่ยพอมีสิทธิ์ไหมว่า
อ๋อ
ถ้าเราจะเป็นไม่ติดเนาะ
นี่ไม่ นี่ ไม่ชอบคนใส่อ c เซสซอรี่เยอะ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นไม่ได้ ปกติเขาต้องมีสเปคกันด้วยเหรอแบบได้คุยคุยแบบคุยถูกใจก็พอ
ก็ผมถามว่า พอได้ไหมล่ะ
อ๋อ เออมืออาชีพมืออาชีพ
เอ๋อ มืออาชีพอยู่มืออาชีพโทษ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 
<laughs> ล้อเล่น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  ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
แล้วผมพอได้ไหมครับอย่างนั้นนะ
อืม ได้ได้
ได้ใจไหมล่ะอย่างนั้นอะ
โอ้โห เอาไว้ก่อนอาจจะเอาไว้ก่อน
โคตรแรงอะผมก็มีสเปคเหมือนกันนะอยากฟังไหม
เอ้า โอเคโอเค
ผมยาวหน่อยแล้วก็แบบ ตาโต ยิ้มหวาน
อืม
ใส่ลีสีแดงๆมากแล้วก็แบบมีขี้แมงวันตรงนี้ ใต้ตาด้วย
อ่า
เจาะห
มีชื่อมาวันใต้ตา
ู เสื้อสีขาวด้วยนะ
โอ้
ก็คือ
เสื้อสีขาวด้วย
เวลาเรามองเห็นปุ๊บนี่น่ารักเลย ก็คือน่ารักน่าน่ารักเลยแบบ
โอ้
ใครๆก็หมายปองอ่ะแต่โทษทีว่ะแฟนกู ประมาณนั้นอ่ะ
อ่าอ่า
เอ๊ะเอ๊ะเคยเจอปะเอ็งเคยเจอปะ
อืมสเปค
ไอ้เดี๋ยวผมแบบเป็นคนไม่ค่อยขิงเพื่อนนะแต่แบบว่า
ไม่เคย
ผมเวลาผมพบแฟนผมก็บอกว่า เขาก็สวยนะเว้ยแต่โทษทีว่ะแฟนกูอะเพื่อนแต่ตอนเลิกกันนะแต่ตอนเลิกกันอะเพื่อนบอกว่าแล้วเป็นไงแฟนมึงอะ
อ๋อ
อ้อ อะไร
ก็เลิกกันแล้วเนาะไม่เป็นไรเนาะ
พี่พี่น้อง พี่น้องเอ้ยเศร้าดิอวดกับเพื่อนคุยกับเพื่อนไปเยอะเลย แต่วันนี้ผมเลยแบบไม่เน้น
อืม ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคนเรามีคบก็ต้องมีเลิก แต่เราต้องคบคนหน้าตาดีไว้ก่อนจะได้ไม่โดนใครล้อ
ถูก ไม่เกี่ยวผมได้หมดเลย
อ้าว นี่คุย
หันไปมองกล้องแล้วยิ้มใส่สาว3 วิ ทำไมอะ
อ๋ออันนี้ stream อยู่เหรอ
stream อยู่คนดู11คนเองอะ
อืม
สวัสดีคนดูให้หน่อยได้ไหม
สวัสดีค่ะเอ้ยอันนี้
เองว่าผม
PDPA นะอันนี้แจ้งจับได้
ฟ้องมาสินะระวังได้เป็นแฟนคืนนะ
ฮะ
เพราะว่าทำไมถึงว่าอ้าวผมอันนี้เองอาจจะไม่รู้ว่ากฎหมายมันเป็นอย่างนี้ไปถึงว่าเองฟ้องผมใช่ไหมผมก็ไปหาเองไง คุยกันที่โรงพักอ่ะ
อ่า
อันนี้ get ใช่ไหม หลายคนหลายคนบอกว่าฟ้องปุ๊บ
อ่าฮะ
อ่ะ เวลาเองฟ้องใครเนี่ยเวลาแบบว่าถึงหมายศาลเนี่ยเองก็ต้องไปรับปากคำก็คือเองต้องไปหาโรงพักที่เองฟ้องไง เอง get ใช่ไหมแล้วเองก็จะเห็นหน้าผมอ่ะเองอาจจะตกหลุมรักนะ
อืม โอ้ อ่า ไม่เป็นไรงั้นข้าไม่ฟ้องก็ได้ข้าให้ยืมหน้าข้าได้ <laughs> กลัวกลัวกลัวเดี๋ยวตกหลุมรักกลัวกลัวนี่กลัว
ทำไมตกหลุมรักผมตกหลุมรักผมมันผิดตรงไหนวะ
เอ้า ยังไม่อยากยังไม่อยากยังไม่อยากมีใครไงอยากใช้ชีวิตมหาลัยก่อน
มีไอจีปะขอหน่อยดิ อันนี้ YouTube ผมนะครับ
อุ้ย
แต่ผมไม่เปิดไปนะแต่คือผมอะพุ่งตรงนะผมเคยมีบทเรียนละ เวลาไปเปิดแบบว่าเปิดไอจีแม่งโอ้โหแต่ละองค์แบบ เซ็กซี่มาเชียร์ผมเลยแบบว่าปิดไว้ดีกว่าแม่งโดนแจ้งเตือนเลยดิผมไลฟ์ใน
ทำไมอ่ะ
TikTok กับ YouTube ไงแล้วแบบบางครั้งเปิดนี่แบบ เขาบอกว่าโป๊เปลือยสักอย่างมันก็ไม่ได้โป๊ขนาดนั้นนะแต่แบบว่าเขาโชว์หุ่นไงเฮ้ยไม่เฮ้ยเพิ่งบอกว่าอย่าเปิดพิมพ์พอจอได้ไหม
นี่นี่ มันไม่มีภาพโป๊เลยนะ เดี๋ยวพิมพ์ให้อ่ะ
พิมพ์พอจอได้ไหม
พิมพ์ไงอ่ะ
เพิ่งบอกไปเมื่อกี้นี่เอง พิมพ์ส่งข้อความมาครับ
พิมพ์ไม่เป็นก็มันพิมพ์ไม่เป็น
ให้ผมพิมพ์ให้มาหลังนะ
โอ้โห
ใครวะเนี่ย ผู้ใดวะ ใครวะเนี่ย
ปกติไลน์นี่เขาห้ามพูดชื่อแอปป่ะเดี๋ยวโดนแบนนะ
ไม่เกี่ยวอ่ะไม่เกี่ยวอะพูดได้ แต่มีคน
เดี๋ยวเขาไม่เอาขึ้นฟีดนะ
แต่มีแต่แอปแต่อ่า
อืม
เฮ้ยเชี่ยมืออาชีพก่อนเห็นหน้า
นี่อันนี้
<coughs>
ฮะ อันนี้แกยังคุยกับฉันอยู่ป่ะ
อันนี้จากอะไรเนี่ยไอ้น้ำแข็งใสเหรอหรือว่าอะไรอ่ะ
หึ
ใน
อันไหน
story อ่ะ
อันไหนอ่ะ
ผมว่าผมเองแค่ว่าผมให้รูปนี้แบบ10 เต็ม 10เลยใน IG เองอ่ะ ผมว่ารูปเนี้ย the best แบบ of the year เลยอะ
มีด้วยเหรอ
ไอเนี่ยไอแบบ feel ลูกคุณหนูหน่อยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวผมกดใจให้ไอ้รูป10 October 17อ่ะวันที่17ตุลา
อ๋อวันเกิดเพื่อน
ให้เป็น the best เลยนะ แต่แต่งตัวเรียบง่ายๆหน่อยแต่งตัวเรียบง่ายแล้วก็แบบน่ารักอะไรอย่างเงี้ย
อืมเดอะเวเดอะเวเลย อุ้ยคิดชุดนานเลยคิดชุดนานเลย
เฮ้ยกินน้ำก่อนไหม
ไม่ไหวแล้ว นี่ทำงานมาทั้งวัน
กิน พักก่อนกินน้ำก็ได้นะ
อ่า ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปอาบน้ำทีเดียว
กินน้ำ
อืมเดี๋ยวไปอาบน้ำแล้วนอนแหละ
ดิง ดิ้ง ดิ้ง drink water เฮ้ยไม่แต่จริงๆต้องกินน้ำก่อนนะไม่งั้นมันแบบถึงว่าเราตื่นมามันจะทำให้แบบเราคอแห้งเลยนะผมเคยเป็นเหมือนกัน ผมเลยพยายามกินน้ำก่อนนอน
ไม่เดี๋ยวไป เดี๋ยวไปอาบน้ำแล้วก็เดี๋ยวกินน้ำแล้วก็นอนแหละ
อ๋อ แล้วอย่างนี้ถ้าแบบว่าผมแบบถ้าแบบอย่างนี้เองไม่คุยกับแฟนหรออย่างเงี้ย หรือคนคุยอะไรเงี้ยไม่คุยหรอ
ข้าเพิ่งบอกไปข้าเพิ่งเลิกกับแฟน
ไม่แล้วไอ้แบบคนคุยก็ไม่มีเลยเหรอแบบคุยกับคนคุยอะไรอย่างเงี้ยก่อนนอนอะไรเงี้ย
โอ้ยไม่มีตั้งแต่มาอยู่มอทอโสดยาวมา3-4 เดือนแล้วเนี่ย
อืมก็ดีนะก็ดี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 
ดีดีได้อยู่กับเพื่อนไงได้อยู่กับ
แล้วถ้าแบบ แล้วถ้าแบบว่าแบบเวลาอย่างเงี้ยผมสามารถโทรหาได้ไหมอย่างเงี้ยนะ
เฮ้ย นี่คุยไม่เก่งนี่คุยไม่เก่ง
เน้นโทรเน้นโทรเนาะไม่ได้คุย
เอ้าเราไม่เก่งเหมือนกันคุยไม่เก่งพูดไม่เก่ง
ก็ลองก่อนไหมล่ะ แต่ผมชอบคนที่แบบว่าเป็นกันเองหรืออะไรเงี้ยแบบแต่ผมแบบมีตะกาคือแบบขอแค่ไม่รำคาญผมแค่นั้นเองอะผมอยากคุยกับคนที่แบบไม่รำคาญผมอะไรเงี้ย
เลยเนาะ อืม
เพราะแบบว่าการที่แบบรำคาญผมเหมือนแบบว่าเราแม่งแบบเฮ้ยเหมือนเรายัดเยียดตัวเองเข้าไปให้เขาในชีวิตเขาอะ เอง get ใช่ไหมแต่ผมอยากแบบคุยแบบเป็นตัวเองที่แบบว่าเล่นเกมสนุกสนุกอะไรเงี้ยเพราะว่าพุ่งตรงนะเวลาผมเล่นเกมที่แบบไม่คุยกับสาวเนี่ยเป็นอีกแบบนึงเวลาเล่นเกมแบบเล่นก็ใส่ผมจะใส่ energy ลงไปไปทำให้แบบการเล่นเกมของเรามันดูสนุกขึ้นอ่ะ แต่ถ้าแบบเวลาคุยกับสาวอะไรเงี้ยผมก็จะแบบเป็น feel เงียบไปเลยก็แบบว่าอาจจะเน้นแบบเวลาเขาถามมาค่อยตอบ กับ อะไรอย่างเงี้ยแต่เวลาแบบทำอะไรก็ไม่ค่อยพูดเลยนะแต่ถ้าแบบ เวลาคุยกับสาวเลยอะไรเงี้ยก็จะเป็นแบบ keep look หน่อยก็คือเป็นคนเงียบๆเลย ก็เป็นแบบชีวิตจริงผมอะ
อืม
เพราะผมก็ไม่ได้เป็นคนพูดมากอะไรอยู่แล้วแต่ถ้าแบบว่าเราเล่นในเกมอะไรเงี้ยเขาจ้างเรามาเล่นเราก็ต้อง entertain ใส่ไฟให้แบบว่าเวลาคนเรามาเห็นเราแม่งดูสนุกขึ้นอะไรเงี้ย แล้วถ้าแบบว่าโทรโทรเล่นด้วยได้ไหมครับอย่างนั้นนะ
โอ้ย นี่ไม่ค่อยว่างนี่ไม่ค่อยว่าง
งั้นก็ไม่เป็นไรก็ได้อย่างนั้นนะ
นี่แบบ
อะไรนะเอาพูดพูดมาพูดมา
<laughs> นี่นี่ นี่ยังไม่อยากมีใครยังลืมแฟนเก่าไม่ได้ เราจะคุยได้ไหม มันไม่อยากคุยด้วยเหรอ
ยิ้มใส่กล้องทำไม
เสียง
อะไรอะไรนะครับ
ฮะ
อะไรนะ
อันนี้ stream อยู่ช่องไหนอ่ะเดี๋ยวเข้าไปดูเดี๋ยวเข้าไปดู
ใน YouTube อะใน YouTube อะ อย่างนี้ก็โทรหาไม่ได้เลยโอ้ย มีแฟนเก่าไม่ได้ซะแล้ว
ขอลืมแฟนเก่าก่อน
ไม่จำเป็นต้องลืมมั้งแต่แบบว่าพูดตรงนั้นหลายคนแบบว่าผมถามผมว่าโสดมา4 เดือนเนี่ยเดี๋ยวก็กลับไปหาคนเก่าผมบอกว่าผมไม่กลับไปหรอกเพราะว่าทำไมถึงไม่กลับไปใช่ไหมถึงเราไปถึงแบบเราจะเอาตัวเราเข้าไปหาเขาก็จริงเว้ยแต่ในเมื่อเขาแบบไม่เลือกเราแล้วอ่ะคือแบบทำไมถือว่าไม่เลือกเราแล้วใช่ไหมเวลาคนบอกเลิกหรือเวลาคนนั้นมันทำใจมาก่อนหน้านั้นอยู่แล้วแล้วมันคงไม่แบบไม่มีวัน return หาเราหรอก ผมเคยด้วยนะผมเคยแบบ วันนั้นมั้งเขาบอกเลิกผมอะคนในคนที่ผมบอกว่าผมเป็นมีแฟนเก่าเอ้ยเธอกลับมาหาเขาไหมเขาคิดถึงอะไรเงี้ย เชียแม่งหายไปเลยอะ รั่วเลยกู
ฉันง่วงแล้ว
เอาผมยิ้มใส่กล้องก็ได้อะ
ฮะ เฮ้ยฉันก็เล่น TikTok นะแต่ไม่ค่อยไลฟ์เท่าไหร่
ขอหน่อยได้ไหมล่ะ
ได
เดี๋ยว้ข้าติดตามให้ พิมพ์ให้แน่อุ้ย สวัสดีครับพี่
ชื่อเหมือนไอจี
ขอหน่อยได้ไหมเดี๋ยวข้าติดตามให้ เฮ้ยไอพิมพ์ให้แน่พิมพ์ให้แน่ไอสิไปติดตามให้
เนี่ย ชื่อเหมือนในไอจี
เหรอ
ชื่อเหมือนไอจีเลย
แต่ก็คือโสดมา3 เดือนเนาะ
อืม สี่ละเดือนนี้เดือนที่สี่ละ
แต่ก็จีบไม่ได้เนาะ โทรเล่นก็ไม่ได้เลย
ใช่
เออโอเคน่าใช่ละ
มันคือเล่นได้แต่ว่า นี่อยากได้แฟนอยู่ใกล้ๆอยากมีเพื่อนไปลอยกระทง
งั้นก็หาคนอื่นซะ เดี๋ยวก็มีครับเดี๋ยวก็มีเดี๋ยวก็มีครับเดี๋ยวก็มีเดี๋ยวก็มี
อู้ อ่า ขอบคุณนะขอให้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 เจอคนน่ารักน่ารักเหมือนกัน
อยากเจอเองเนี่ย
เจอข้าอุ้ย ข้าว่าข้ายังน่ารักไม่พอเองต้องเจอคนน่ารักกว่านี้
ก็อยากเจอเองแหมแล้วบอกไม่ค่อยไลฟ์แต่ไลฟ์อยู่เมื่อกี้คนดูหนึ่งคน
ข้าไลฟ์ด้วยเหรอข้าไม่ได้ไลฟ์เลยนะ
มันเห็นเมื่อกี้นะ
ไลฟ์สดอะไม่เคยไม่ได้ไลฟ์มานานแล้วนะ
ใช่เหรอ
อืม
มันทำพี่พี่ยอมได้
น่ารักว่ะ เป็นคนดังนะเนี่ย
ไม่ได้
แล้วไม่ใช่คนดังเนี่ยคนสวยนี่หว่าลืม
โอ้โห อาจจะยัง
แต่ก็แบบคุยเล่นคุยไม่คุยเล่นได้ใช่ไหม
ได้คุยได้
คุยแบบไหนครับ
คุยแบบ เพื่อนได้ทั้งมาปรึกษาปัญหาชีวิตได้
ผมไม่ค่อยทักหาใครอย่างนั้นนะผมไม่ค่อยทักหาใครเลย
จริงปะ เอ้ยนี่ก็ไม่ทักหาใครเหมือนกันส่วนใหญ่นี่คุยกับเพื่อน
ใช่ อืมผมไม่ คุยกับเพื่อนก็ไม่ได้ผมเน้นทำงานอย่างเดียวผมไม่คุยหาใครเลย
อืม
ไม่รู้ว่ามันไม่ได้มีเหตุผลที่จะเป็นต้องทักหามั้ง
เข้าใจเข้าใจ
แต่มีคนทักมาหาเยอะอยู่
ว้าย เลิศเลยนะอย่างไรยังมีคนทักมา
มีแต่อาหวังแนวเลยไม่ตอบ
โอ้ นี่ก็เจอเหมือนกันคนนึงแถวนี้แหละ
ใครอะ
แถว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 นี้เลยแถวแถวนี้เลย
แถวๆนี้เลยเนาะ
ใช่แถวแถวนี้เลย
แต่ก็ชอบคนใกล้ใช่ไหมล่ะ
ใช่นี่ อยากมีแฟนอยู่มอทออ่ะมอกรุงเทพก็ได้หยวนยวน
คือหนุ่มไกลไม่ได้เลย
ไม่ได้มันลองดีแทนกันแล้วจะเจอกันยังไง
แต่ถ้าสักวัน ระวังตกหลุมรักผมขึ้นมานะครับ
โอ้ยนี่อยากเจอแฟนทุกวันนี่ คนไกลเนี่ยเอาไว้ก่อนเลย
อ่ะแล้วถ้าผมเรียนจบแล้วผมไม่เออผมก็ไปได้ดิใครจะอยู่ที่นี่ตลอดหรือเนาะ
แฟนเก่า เอ้าเรียนจบคืออีกปี2 ปีนี่ต้องรออีกสองปี
เพราะผมเรียนปีเดียวผมเรียนปีเดียวปีหน้าครับผมเรียน3ปี
อ๋อเหรอ อืมก็นานอยู่ดีตอนนี้อยากมีแฟนมาแบบ เจอกินข้าวด้วยทุกวัน
ขอให้เจอนะงั้นนะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ถ้าแบบไม่เจอก็แล้วแต่ตัวเองอะ ผมฟอไอจีกับ
โอเค
TikTok ให้แล้วนะ
ขอบคุณค่ะเอ้ยไม่ต้องบอกก็ได้นะไม่เป็นไรแต่ว่าถ้าบอก
เออแต่จริงๆงั้นเดี๋ยว TikTok เอาออกให้กันนะ อ้าว
ได้
เอาเหรอโทษโทษ
ไม่เป็นไรมีไม่ว่าละ
ให้ผมฟอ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 ให้
ขอบคุณนะเดี๋ยวไปฟอกลับเดี๋ยวไปฟอกลับ
เออไอ้ไม่ฟอไอจีกลับก็ได้ไอ TikTok เกิดมานั่นแหละ
หึ
ไม่ค่อยคุยไม่ค่อยทำอะไร TikTok อยู่แล้ว
อืมโอเคโอเคโอเค
แล้วแต่เองอ่ะแล้วแต่เองพูดเลยแล้วแต่เองแล้วแต่เองเลยครับ งั้นเจอกันนะผมไปละ
โอเค บ๊ายบาย
อันนี้ก็คือไปลงได้เลยใช่ปะ
ลงอะไรอ่ะ
ลงไงลงไง
ฮะ
โอ้ย
ได้ได้
ไอ้เหี้ยคนดูกูหายไปไหนเนี่ยมึงเห็นของดีปีมึงไปฟอเขาลืมเลยเนาะ มึงนี่มันงานไวจริงๆนี่หว่า เห็นกูพับจอหน่อยไม่ได้ดิ
เออ โอ้โห บ๊ายบาย
สวัสดีครับฝันร้ายเห็นผีฝันดีเห็นผมนะครับ
โอ้ยตายแล้ว
เจอกันนะ
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายเจอกันเจอกัน
สวัสดีครับ